อืม ล็อกไปทีนึง ยิงอีกทีนึง เอ้ย โอ้โห เขาติดไอ้นี่ตายก่อนนะ ติดเผาตายก่อน มารับเพื่อนทันไหม น่าจะมาทันนะ ชาร์จไปทีนึง เออ มาดิ ล็อกไปทีนึง ลิเลีย ลิเลีย โอ้โห สวย หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำนี่เลยครับ Termcodegame บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือ เกมออนไลน์ ทางร้านให้บริการมากว่า สี่ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน รับโบนัสเพชรสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Call of Duty และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ สามารถทักสอบถามทางเพจได้เลยนะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าต้องนี่เลยครับ Termcodegame ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends แบงแบง Can you smile you crying to something wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับ XAVIER นะครับเพื่อนๆก็มาเปิดคลิปแบบกลางเกม เปิดเกมกลางคลิปเลยนะฮะ จริงๆผมกะจะแบบมาเล่นเฉยๆนะครับ กะไม่ได้อัดคลิปนะครับ แต่ว่าแบบ เอ้ย ไหนๆผมแบบไม่ค่อยทำฮีโร่ตัวนี้เลยนะครับ XAVIER แล้วไม่รู้เป็นไรแบบช่วงนี้ผมเล่นบ่อยมากนะครับ XAVIER นะ หลังจากที่แบบมันไม่ค่อยเก่งเท่าเมื่อก่อนแล้วอะ อืม ตอนเก่งๆไม่ค่อยชอบเล่นนะครับ ฮีโร่ตัวไหนก็ช่างกับผมอะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ ผมไม่มี skin โกโจนะครับ เสียดาย มีแต่ skin เดิมอะ อืม โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ซึ่งผมเล่น XAVIER เนี่ย ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเล่นสายไหนนะ แต่ว่าผมอะเล่นสายสมุดนะครับ สำหรับ XAVIER นะ แล้วตานี้ ซี ซี แบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ลิเลียถ้าแบบมีไอเทม slow ก็ ซี ซี เยอะอยู่นะครับ ผมจะเล่นเป็นรองเท้าลด cooldown นะเพื่อนๆ คือผมจะเล่นแบบสมุดนะครับ จะเล่นเป็นสมุด ต้นเกมเรายังอะไรไม่ค่อยได้เยอะครับ แน่แน่เอ้ยอันแน่แน่แน่ เดี๋ยวผมรอลาดปูเขาตรงนู้นดีกว่านะ เอ้ย เขาเข้าป่าเลยเหรอ โอเค เพื่อนเราเห็นไหมนะ เพื่อนเพื่อน โอเค อาใครเขาอยู่ตรงป่านี่ฮะ อืม สแปมรัวๆเลยละกัน นี่ไง เอาตายนะ ตายนะ ตายนะ นี่ เอาตายนะ ไปไหน ไปไหน เอ้ย อย่าลาดเพื่อน เออ เมื่อกี้ผมน่าจะรอหนึ่งก่อนนะครับ จะได้แบบโยน โยนให้มันกักพอดีอะ แต่ว่าผมแบบ เผื่อเขา เผื่อเขาหนีไง ล็อกไปทีนึงครับ ยังไงลิเลีย เอ้ย เสียดายมานาเราหมดครับ อีกนิด โอ้โห เม็ดสุดท้ายไม่โดนนะ ไม่ถึง ก่อนจะมาถึงผมน่าจะเวลสี่พอดีนะเนี่ย โอ้โห ข้างล่างเขาหวานว่านตัวเดียว เฮ้ย หนึ่งลุมสองแล้วนะ ฮัลโหล ทำไมหวานว่านเขาเก่าจังเลยอะ เอ้ย เขาเวลสี่พอดีครับ บิน กะจะบินเก็บ แต่มีเอสเตดนะครับ ไม่ตายหรอก <laughs> โอเค ลาดเดอะเวิลด์โอ้โหลาดอะไรโอ้โหผมเผื่อไปไกลมากนะเมื่อกี้ อืมล็อกเลยละกัน โอ้ชูเขาคือช่วงนี้ผมเห็นเบนป่าบ่อยมากนะเพื่อนๆคือแบบมันเก่งมากนะไอ้เบนป่าเนี่ยแบบดูถูกไม่ได้เลยนะ offlane ก็เก่งนะครับเบน โอเคเขาน่าจะไปเติมชูเราละเรามาแล้วเพื่อน เฮ้ยทำไมเขาปั่นทิ้งแบบนั้นนะ โอเคเพื่อน สู้ได้ไหม มาช่วยแล้ว โอเคเขา ulti ไปเลยฮะ โอ้ยโอ้โห flick ออกไม่ทันนะเมื่อกี้ เอื้อตายเรียบร้อยเอ้ยสวยเพื่อนได้ตัวหนึ่งเออคือแบบเมื่อกี้ผมจะกด flick ออกแล้วแต่ว่า flick ไม่ทันอะมือช้ามากเลยนะแต่ทีมเราตึงนะครับเนี่ยตาเนี้ย อืมล็อกทีนึง ulti เลยละกันสวยเพื่อนลัดสวย เนี่ยผมชอบตรงแบบมัน spam skill ได้รัวๆนะครับยิ่งถ้า late game มานี่คือแบบรัวมากนะครับแล้วผมก็ชอบอีกอันหนึ่งก็คือไอ item ใหม่อะ item ผีเสื้อนะครับคือแบบ เวลาเรา ulti อะแล้วผีเสื้อมันบินไปไกลมากนะ อืมล็อกทีนึง อย่าตามผมมานะครับ โอเค เอ้ยน่าจะตายแล้วราฟาเอลแต่ใครมาอยู่ทำไมตรงนี้ สวย เอ้ย ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพ่นนี่ครับอันนี้ อย่าตามมาอย่าตามมา อืม เอ้ยเขาจะยืนดวลกับเราแบบนี้เลยเหรอ ยัด ulti เลยละกันเอ้ย skill ไม่โดนแฮะ โอเคไม่ถึงอะ อือหือโดนชงไปอย่างไกลเลยนะ โอเคผมรีบเคลียร์รีบกลับบ้านนะวันนี้ ulti ยัดไปเลย เฮ้ยชูตึงจังอะฝั่งเราอะ จังหวะนี้เกนเจอร์เข้าไปตัวเดียวไหวไหมเอสเตดมาแล้วครับโอ้โหแต่อีกฝั่งสี่ตัวนะ ใจเย็นเพื่อนมันสี่ตัวนะ โอเค เอ้ย ผมยังไม่มี ulti ครับ ulti สองวิอะโอ้โหปั่นออกไปนี้ไอ้นี่ไม่ได้ครับเอสเตดฮิลไม่ถึงเกนเจอร์นะ ตายละหนึ่งตัว เหมือนจะมีตัวโลอยู่แถวนี้ปะ ไม่มีนะ อืม ล็อกไปทีนึง ยิงอีกทีนึง เอ้ยโอ้โหเขาติดไอ้นี่ตายก่อนนะติดเผาตายก่อนเสียฟิกฟรีเลยเมื่อกี้ โอเค ulti อืมโดนหรือเปล่าน่าจะโดนนะเมื่อกี้ โอ้ชูเราตึงจัดเลยนะไม่มีใครฆ่าชูได้เลยนะ เอ้ย พูดปุ๊บตายปั๊บเลยไม่น่าพูดเลยเรา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมโยนไอ้นี่อยู่ตรงไหนเนี่ย หาไอ้นี่ไม่เจอครับออกก่อนเดี๋ยวลาเฟลล็อก อืม โอ้โหเบนมันเถื่อนจัดเลยนะ ซับอยู่เพื่อนโอ้โหเขาไปไกลอะ โอ้เบนเลือดไม่ลดเลยนะ สวยเพื่อน อืมผมจะยัดยัดอันติคายนี่ซะหน่อยเมื่อกี้แบบใครมีอะไรใส่หมดนะเมื่อกี้ อืมล็อกไปทีนึง ตีเอาคูดาว ตีเอาคูดาว เฮ้ยวิ่งเร็วจังอะ วิ่งเร็วจ้าเพื่อน วิ่งเร็วจังอะ <laughs> โอ้ยเกือบเกือบไอ้หนุ่ม โอเคเราได้ไอ้นี่มาแล้วครับกระบองสายฟ้านะ เบิร์ดแรงมากตอนนี้แต่ข้างล่างไม่มีคนอยู่นะ โอ้โหยิงยิงเผื่อเขาเรียกยิงเผื่อแบบตึงๆเอ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ ต้องกลับไปการบ้านคนหนึ่งอ่ะ ผมต้องกลับไปนะ
慎重に行こう。悪あがきはおすすめしないぜ。
โอ้ทันปะเนี่ยคีปน่าจะเข้าพอดีนะป้องล่าง โอเคเขาไม่ด้านต่อนะครับแต่ว่าคีปยังเหลืออยู่ โอ้โหเต็มเต็มออกเลยครับแบบนี้อืมต่อไปตัดเลือดผมต้องออกมาก่อนแล้วโอ้โหอาใครแอบตีหลอดอยู่ตั้งนานแล้วนะโอเคคือลิเลียเขาโดนแบบเขาโดนนิดหน่อยเขา ulti เลยนะเขาน่าจะ ulti เอารี skill ไว้นี่นะเพื่อนเพื่อนมัน ulti แล้วมัน ulti แล้ว
間抜けな味方ほど怖いものはない。
แต่ผมเปิด stack ไปแล้ว ต้องไปช่วยเพื่อน อืมยัด อุ้ยปลาโอเคเขาน่าจะเบนสาย damage เอ้ยสายกายภาพหรือเปล่า โอเค ขออีกเม็ดนึง สวย บึ้มตายไหม โอ้ไม่มีใครตาย
真実にたどり
เขาน่าจะเหลือกันคนละนิดนะฮะเมื่อกี้ไม่มีใครตายเลยเดี๋ยวผมยิงยิงแหวกตรงนี้ไปปั๊บไม่โดนใครเลยฮะ <laughs> โอ้โห ล็อก สวยเอามันเพื่อนอย่าให้มันหนี เอ้ย อันตีเหรออันตีเหรอ สวย ล็อกไปทีนึงเอ้ยอะใคร อืมสวยโอ้โหหนัวกันมากเลย <laughs> ผมนี่ skill ยัดอย่างเดียวเลยไม่รู้โดนไม่โดนน่ะ เหลือตัวอะไรอ่ะเหลือมันว่างนะฮะ
Understood.
อืมดาบกด ดาบกดเหรอ ดาบกดเหรอ ล็อกทีนึง ล็อกขา เรียบร้อยดีครับอันนี้ เฮ้ย ไม่ตายเฉย โอเค เขามีปลาหมึกครับ อืม ไม่ตายนะ ล็อก เออ เอ้ย รับหน่อยเพื่อน รับหน่อย เออ โอ้โห แทรกกลางมาโดนเราเต็มๆเลยนะ ยัดอันติรัวๆ เนี่ย ผมชอบตรงเนี้ย เวลาแบบมันได้สแปมฟรีนะครับ เอ XAVIER เนี่ย คือเลทมามันได้สแปมฟรีแล้วแบบ มันไอ้นี่มากนะ เอ้ย อย่าให้มันเข้ามาเพื่อน เออ เรียบร้อย โดนเผาตาย โอ้โห แล้วมันเก็บได้สองเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ย วันวาดไหลหมด เอา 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 วันวาดไหลหมดนะ ชู ชู ยังไง เอาโห ไหลหมดนะครับ วันวาด โอเค ต่อมาเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นผีเสื้อนะครับ ผมชอบอันนี้มากเลยเนี่ย โคมประธานพรเนี่ย ตีหลอดหรือยัง ยังไม่ตีนะ
悪あがきは
อืม ผมยัดยัดไปก่อนเลยนะ มี skill อะไร เฮ้ยเพื่อนตามสุดระวังตายเองนะ อยู่นี่ครับวันว่าน
灰になるがいい。
เอ้ยเขากดดาบกด เออ โอ้โห skill เราไม่มา เอ้ยเพื่อนล็อกช่วย โดนปลาแล้วนะเพื่อน อืม
観念するんだな。
โอ้โดนเข้าข้างหลัง มารับเพื่อนทันไหม น่าจะมาทันนะ
現実とちゃんと向き合わない。
ชาร์จไปทีนึง เออ มาดิ ล็อกไปทีนึง ลิเลีย ลิเลีย โอ้โห สวย เกือบเอาไม่ลงครับเรา เขาน่าจะยืน warp แถวนี้ แม่นๆ ไม่โดน เอ้ย เขาโซโล่หลอดต่อแล้วนะ อาใคร
奴らには
เอาจัด เขาเอาจัด เอาจัด อ๋อ มีหวันว่านอยู่ด้วยนะ โอ้โห หวันว่าน <laughs> เอา เอ้ย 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 อาใคร โอ้โห อันติผมหนึ่งวิ โดน อืม ตายไปก่อนนะ เสียดาย เออ เล่นมันเพื่อน ระวัง ระวังปลามัน เอ้ย เอ้ย ปลา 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 โอเค โอ้ ทำไมมันบวกกันยับอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย เฮ้ย ลิเลียวิ่งไล่ว่ะ ไปเพื่อน ยิงป้อมเลย ยิงป้อมเลย เดี๋ยวสกัดมันให้ ล็อกไปถึงที สวย เฮ้ย ไอ้นี่ผมจะหมดแล้วว่ะ นี่หมดก่อนนะ อืม ดาบกดเหรอครับ ดาบกดกัน อันติเมทไม่ได้นะ ไม่ใช่กันอันติเมทไม่ได้ กันเวทไม่ได้อะ Victory โอ้โห ตานี้แบบใส่กันนัวมากนะครับ คือแบบตีกันอย่างมั่ว แบบไม่ได้มั่วหรอก คือตีกันตลอดอะเออ คือแบบ เอ อาร์ เอ อาร์ ใส่กันแล้วนะฮะ damage เรา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เท่ากับชูเลยนะครับ แต่เราคิว คิวได้น้อยหน่อย เพราะเรา assist เยอะนะฮะ ก็มันเล่นสนุกนะครับเพื่อนๆ XAVIER คือช่วงนี้แบบไม่รู้ผมติดใจอะไรนะ คือผมเล่นบ่อยมากนะครับ ทั้งที่แบบเมื่อก่อนแบบผมจับแค่แบบแค่ตอนทำคลิปแค่ครั้งเดียวตอนนั้นแล้วก็ไม่จับอีกเลยนะครับ แต่ช่วงนี้แบบผมเล่นบ่อยมากครับ โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปไอ้นี่นะครับ แบบตัวละครที่น่าลงแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาน้องคนที่แบบเขารู้ patch ปัจจุบันคนที่แบบเขาอยู่ใน meta นะครับ จะไปหาข้อมูลจากน้องมาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับ เจอกัน